สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนใช้กฎของบูลีนนะครับ บูลีน ตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะมาสร้างตารางความจริงเลยนะครับ A bar คูณ B นะครับ A bar คูณ B นะครับ แล้วตัวนี้มาคูณมาบวกกับ A นะครับ มาบวกกันนะครับ A บวก B bar นะครับ คูณกับ A นะครับ B กับ A bar ตัวนี้มันคูณกับ A bar นะครับ ก็เป็น x นะครับ x เท่ากับ สองตัวนี้มาคูณกันนะครับ x เท่ากับ0นะครับ แล้วเรามาย่อประโยคนะครับ เราจะทำวงเล็บแรกก่อนนะครับ วงเล็บแรกใช้สูตร 9 นะครับ ใช้สูตร 9 นะครับ จะเป็น a บวก b นะครับ คูณอยู่กับตัวนี้ก็จะใช้สูตร 9 เหมือนกันครับ ก็จะเป็น a bar คูณ a bar คูณ b นะครับ คูณ b bar นะครับ บรรทัดถัดไปนะครับ เราก็จะใช้ การดึงตัวร่วม ไม่ใช่ เราใช้การคูณจับคู่เลยนะครับ ก็จะเป็น a กับ a bar คูณอยู่กับ b แล้วก็ b bar นะครับ แล้วก็ a A ครับ A คูณอยู่กับ B bar นะครับ ตัวนี้ก็จะนี่ครับ B คูณอยู่กับ A bar ครับ ตัวนี้จะตัดกันได้0ตัวนี้ตัดกันได้0แล้วที่เหลือจะเหลือ B A คูณอยู่กับ B A นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งใหม่นะครับ ตั้งสลับกันได้นะครับ A คูณ A bar คูณอยู่กับ B คูณ B bar นี่ครับ A คูณ B bar ก็เหลือ0คูณ B bar เหลือ0 0คูณ0ได้0ครับ นี่ครับคำตอบที่ได้มันก็จะเป็น0ทั้งหมดเลยครับ ข้อนี้เอามาเปรียบเทียบกันดูได้นะครับ เอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็คือ x ของเราเท่ากับ 0 0 0 0 นะครับ อันนี้ตอนเราทำตารางความจริงนะครับ แล้วพอเรามาย่อคำตอบก็ได้0หมดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ